ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าบาร์เซโลนาภายใต้การทำทีมของโรนัลด์คูมันในซีซั่นนี้รู้สึกน่าเป็นห่วงนะครับเพราะด้วยสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนไปพร้อมผลการแข่งขันที่ไม่ค่อยจะสวยงามมากเท่าไหร่นักอย่างในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านไล่ตามตีเสมอกรานาดากลายเป็นทัพอาซูกรานาที่ไม่คุ้นตาเท่าไหร่นักกับฟุตบอลสไตล์การเล่นบอลกลางอากาศรวมไปถึงการส่งเคราดปิเก้แนวรับของทีมไปยืนเป็นกองหน้าเพื่อหวังโจมตีบอลทางอากาศด้วยซึ่งมาเอาหลายๆปัจจัยมารวมกันนะครับทำให้ดูท่าทีแล้วอนาคตของโรนัลด์คูมันกับบาร์ซ่าคงได้ร่วมงานกันไม่ยาวซะแล้วดังนั้นถ้าในกรณีที่บอร์ดของทีมนะครับจะตัดสินใจปลดนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์ผู้นี้ออกไปจากตำแหน่งจะมีกุนซือคนไหนเหมาะจะเข้ามาทำแทนที่บ้างวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเรื่องมาเล่าของเราเอามาเล่าให้ฟังกันแล้วครับคนแรกอันโตนิโอคอนเต้ตำแหน่งว่างงานอยู่นายใหญ่ชาวอิตาลีผู้นี้กำลังว่างงานอยู่และเป็นกุนซืออีกคนที่จะพอการันตีเรื่องของถ้วยแชมป์ได้อยู่บ้างเพราะเวลาพี่แกไปคุมทีมไหนนะครับก็มักจะพกพาความสำเร็จออกมาด้วยอยู่เสมอตัวอย่างก็ทีมล่าสุดอย่างอินเตอร์มิลานครับที่พาทีมฝ่าด่านแชมป์หลายสมัยอย่างยูเว่คว้าแชมป์เซเรียอามาครองได้อย่างโคตรยอดเยี่ยมรวมไปถึงผลงานก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นกับทั้งบารี่ยูเว่หรือเชลซีต่างล้วนพุ่งชนกับความสำเร็จมาแล้วดังนั้นนะครับชื่อของคอนเต้กับบาซ่าจึงน่าสนใจอย่างมากไม่ใช่น้อยในห้วงเวลายามนี้แม้ฟุตบอลของนายใหญ่ผู้นี้นะครับอาจจะไม่ได้เน้นไปที่เกมรุกบุกเต็มตัวแต่ถ้ามันแลกมากับความสำเร็จแบบด่วนจีมันนีจ๋าก็น่าจะแลกด้วยไม่น้อยแต่ขึ้นชื่อว่าคอนเต้ถ้าไปไล่เรียงดูประวัติเขานะครับคุณจะรู้ว่าคอนเต้ทำงานกับที่ไหนได้ไม่ค่อยนานและมักจะมีเรื่องกับบอร์ดบริหารของทีมอยู่หลายครั้งอย่างประเด็นล่าสุดนะครับที่ลาออกจากทัพงูใหญ่ก็เพราะว่าไปงัดกับบอร์ดบริหารเรื่องเงินเงินทองทองแต่ถ้าตัดปัญหาเรื่องนอกสนามทิ้งไปตัวเลือกอย่างคอนเต้น่าจะเป็น list ที่ดูดีมีระดับไม่ใช่น้อยในการใช้กุนซือมากประสบการณ์มาปลุกวิญญาณของเหล่านักเตะทัพอาสุกรานาคนที่2โรเบโต มาร์ติเนสกุนซือเบลเยียมนายใหญ่วัย 48 ที่ปัจจุบันรับใช้ชาติเบลเยียมเคยตกเป็นข่าวอย่างหนักกับบาร์ซ่ามาแล้วเมื่อครั้งที่ทีมแยกทางกับเออร์เนสโต บาเบเด้แต่ทว่าสุดท้ายนะครับดีลดังกล่าวที่เป็นข่าวคึกโครมก็ไม่ได้เกิดขึ้นแต่อย่างใดเส้นทางของมาร์ติเนสต้องบอกว่าเขาค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นมาเรื่อยๆภายหลังประเดิมคุมทีมครั้งแรกกับสวอนซีเมื่อปี 2007 ก่อนไล่มาเป็นวีแกนชุดคว้าแชมป์เอฟเอคัพแบบหักปากกาเซียนและกระโดดไปรับงานกับเอเวอร์ตันต่อด้วยทีมชาติเบลเยียมที่เริ่มงานมาตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปัจจุบันวันนี้และด้วยสไตล์การทำทีมของมาร์ติเนสที่เน้นฟุตบอลเกมรุกเปิดหน้าบุกนะครับผมจะน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลไม่ใช่น้อยและอีกอย่างเขาคือคนที่สามารถรีดศักยภาพนักเตะออกมาได้อย่างดีเยี่ยมยกตัวอย่างให้เห็นภาพคือโรเมลู ลูกากูที่เมื่อครั้งร่วมงานกันที่ทัพทอฟฟี่นะครับพี่แกก็ยิงแบบกระฉูดแตกจนก้าวขึ้นมาเป็นดาวยิงระดับโลกรวมไปถึงในนามทีมชาติตอนนี้ก็กลายเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของชาติเป็นที่เรียบร้อยซึ่งถ้าจะให้มีเรื่องกังวลนะครับแม้มาร์ติเนสทำฟุตบอลในตาเกมรุกแต่ทว่าในแง่ของประสบการณ์ในระดับสโมสรเขายังไม่ได้เก็บเที่ยวบินในระดับสูงมากเท่าไหร่นักและอีกอย่างนะครับการไปทำทีมชาติมานานกว่า5ปีมันน่าจะส่งผลต่อการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำทีมไปแล้วไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ คนต่อมาเอริกเทนฮากจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมอีกหนึ่งกุนซือเนื้อหอมที่ตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรใหญ่ในยุโรปรวมไปถึงบาร์เซโลนาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งจากฝีมือในการคุมทัพอาแจกบอกเลยว่าโค้ชหนุ่มรายนี้ไม่ธรรมดาชัยยาไม่ใช่โดยเฉพาะเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับที่แกพาทีมกรุยทางไปถึงรอบรองชนะเลิศศึกแชมเปี้ยนส์ลีกในรูปแบบที่เหนือความคาดหมายโดยอีกหนึ่งจุดเด่นของเทนฮากนะครับคงอยู่ที่การให้โอกาสเด็กดาวรุ่งในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไม่แปลกที่เราจะเห็นเด็กเทพจากอาแจกชุดล่าสุดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนแยกย้ายไปตามทางของตัวเองไม่ว่าจะเป็นดอนนี่ฟานเดอร์เบกแฟรงกี้เดยองและมัทไทเดลิกส์นอกจากนั้นนะครับถ้าบาซ่าได้กุนซือวัย51ปีรายนี้มาก็จะเป็นนายใหญ่ชาวเนเธอร์แลนด์อีกหนึ่งคนในการคุมทัพต่อจากโยฮันครับไรนุสมิเชลหลุยส์ฟานกันแฟรงค์ไรกาดและคนปัจจุบันอย่างโรนัลด์คูมันส่วนในเรื่องสไตล์การทำทีมก็ต้องบอกว่าเทนฮากดูน่าจะเข้าท่ากับบาซ่าไม่ใช่น้อยด้วยการใช้ฟุตบอลเกมรุกเป็นจุดเด่นแถมด้วยระบบที่ไม่ได้เน้นพึ่งพาใครเพียงคนเดียวซึ่งดูจากทรงน่าจะตอบโจทย์กับบาซ่าไม่ใช่น้อยรวมไปถึงดาวรุ่งที่รอจระแสงอยู่ตอนนี้นะครับพอมาอยู่ในมือเทนฮากน่าจะได้รับโอกาสลงสนามมากยิ่งขึ้น คนต่อมาชาบี้เอร์นันเดสจากสโมสรอัลซาดถ้าจะหาใครสักคนที่เป็นสายเลือดที่เข้าอกเข้าใจในวัฒนธรรมด้านต่างๆของสโมสรเป็นอย่างดีและพร้อมอยากจะกลับมายังบ้านหลังนี้มากสุดชื่อของชาบี้เฮอร์นันเดสคงจะติดชาร์ตมาเป็นอันดับที่1สำหรับแฟนบอลบาซ่าปัจจุบันชาบี้นั่งแทนเป็นกุนซือของอัลซาดทีมในลีกประเทศกาตาร์ซึ่งตัวเขาก็พาทีมพุ่งชนกับความสำเร็จแบบต่อเนื่องทั้งฟุตบอลลีกฟุตบอลถ้วยซึ่งเจ้าตัวก็มีข่าวเชื่อมโยงกับอดีตต้นสังกัดอย่างบาซ่ามาตลอดในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาแม้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยจะออกมาพูดเองว่าได้ปฏิเสธข้อเสนอของบาซ่าไปแล้วถึง2ครั้งเนื่องด้วยปัจจัยด้านต่างๆแต่ทว่าในห้วงยามนี้คงจะหาใครที่เหมาะสมไปกว่าชาบี้ไม่ได้แล้วด้วยประสบการณ์งานโค้ชแม้จะไม่ได้คุมทีมระดับแถวหน้าของยุโรปแต่อย่างน้อยนะครับเขาได้เก็บเกี่ยววิชาในด้านงานโค้ชมาพอสมควรและด้วยความเป็นสายเลือดของบาร์เซโลนาที่ยังคงไหลเวียนอยู่เต็มตัวน่าจะเข้ามาช่วยให้น้องๆได้รู้ถึงแนวทางและก็เป็นเชื้อเพลิงในการกระตุ้นให้ทุกคนกลับมาอยู่ในร่องในรอยอีกครั้งซึ่งเชื่อว่าในใจของชาบี้เองนะครับได้ปักธงแล้วไว้แล้วว่าสักวันหนึ่งจะกลับมารับงานคุมทีมนี้ให้ได้เพียงแต่เงื่อนไขของเวลาช่วงที่ผ่านมามันยังไม่ลงล็อกแต่กับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับถ้าถามหาใครสักคนยังไงเสียแฟนบอลส่วนใหญ่น่าจะต่างยกมือสนับสนุนให้ตำนานนักเตะคนนี้กลับไปเริ่มขีดเขียนตำนานบทใหม่อีกครั้งอย่างแน่นอน คนสุดท้ายเซอร์จี้บาควนบาร์เซโลนาเบ มองในอีกแง่มุมหนึ่งบาร์เซโลนาณเวลานี้อาจจะไม่ได้หอมหวานชวนกุนซือดังมารับงานคุมทีมก็เป็นได้ดังนั้นแล้วบางทีถ้าเกิดการปลดโรนัลด์คูมันจริงการดันกุนซือจากทีมชุดสำรองบาร์เซโลนาเบ้ขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นได้ครับซึ่งปัจจุบันทีมดังกล่าวนะครับคุมทัพอยู่โดยเซอร์จี้บาควนในวัย39 ปีที่เพิ่งมีการแต่งตั้งเข้ารับตำแหน่งกันไปช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาภายหลังกุนซือรายนี้นะครับแยกทางกับหางโจกรีนทาวทีมลีกรองประเทศจีนโดยบาควนสมัยเป็นนักเตะเจ้าตัวเติบโตมาจากศูนย์ฝึกลามาเซียนะครับก่อนที่จะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 1993 และก็อยู่โยงคาแข่งกับทีมยาวนานกว่า 9 ปีรวมแล้วลงเล่นในทีมมากถึง 182 นัด ก่อนจะประกาศแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี 2005 ซึ่งสโมสรสุดท้ายของเขาในอาชีพนั่นก็คือแอตมาดริดนั่นเอง ส่วนในเส้นทางสายกุนซือนะครับถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาพอสมควรไล่มาตั้งแต่คุมทีมเยาวชนบาร์เซโลนาก่อนจะย้ายไปคุมทีมชุดใหญ่ของอูเอลบาอัลเมเรียมายอร์กาหางโจกกรีนทาวมาแล้ว ดังนั้นแล้วนะครับถือว่าบาควรเป็นผู้ที่รู้ซึ้งถึงปรัชญาของทีมเป็นอย่างดีแน่นอน เข้าใจในแนวทางของสโมสรแน่ ว่าณวันนี้ต้องเดินไปในทิศทางไหนและต้องลงเล่นในสไตล์ใดซึ่งที่ผ่านมานะครับก็มีกุนซือจากทีมชุด B ขึ้นมามากมายก้าวมาสร้างชื่อได้หลายคน ไม่ว่าจะเป็นเป๊ปกวาดิโอลาหรือลุยส์เอนริเก้ซึ่งบางทีนะครับเขาอาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในช่วงเวลานี้ก็เป็นได้ และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ